ยาต้านความาวแก่จากวายแดงน่าสนใจนะคะอลองดูนะคะประเที่ยงเกฤษค่ะเขามีการคิดค้นตัวยาที่เชื่อว่าจะเป็นยาอายุวัฒนะ ต่อต้านความแก่ชราได้นะคะซึ่งสารดังกล่าวเป็นสารที่สกัดได้จากวายแดงเป็นสารสกัดนะฮะสกัดค่ะไม่ใช่ว่ามกับบ้านลืมจะดีกว่าไม่ใช่ค่ะเขาสกัดมาอีกทีนึงน่ะคะเขาเชื่อว่าจะทําให้มนุษย์อายุยืนยาวได้ถึง150ปีในรายงานเนี่ยบอกว่าสารดังกล่าวคือสารเวสเวลาทรอลค่ะ ซึ่งพบอยู่ในวายแดงแล้วก็ยังมีคุณสมบัติต่อต้านมะเร็งและโรคเบาหวานประเภท2ได้อีกด้วยสารนี้นะคะจะช่วยกระตุ้นโปรตีนในร่างกายที่ชื่อว่า SIRT1 ตลอดจนเอนไซม์ต่างๆในร่างกายให้ทํางานดีขึ้นซึ่งโปรตีนดังกล่าวมีคุณสมบัติต่อต้านการแก่ชราได้แล้วก็ได้มีการทดสอบสารสก,กัดตัวนี้กับผู้ป่วยต่างๆทั้งที่เป็นมะเร็งแล้วก็เบาหวานแล้วก็โรคหัวใจพบว่าผลออกมาในทางบวกนะคะ ส่วนทางด้านเดวิดซิงแคล์ค่ะศาสตราจารย์ทางด้านพันธุกรรมจากฮาร์วาร์ดนะคะบอกว่ายาตัวนี้แตกต่างจากยาอื่นๆเพราะว่าสามารถป้องกันได้หลายโรคมากๆแล้วก็มีผลที่น่าสนใจก็คือทำให้แก่ช้าลงที่สำคัญอาโปรตีน SIRT1 เนี่ยนะคะปกติจะสามารถทำงานในร่างกายมนุษย์ได้เองโดยธรรมชาติอย่างเช่นเมื่อเราออกกำลังกายมากๆมันจะผลิตขึ้นมาได้นะคะแต่ว่าก็สามารถได้รับผ่านการกระตุ้น จากสารตัวการที่พบในวายแดงด้วยเช่นกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในขณะนี้ยังไม่มีการคิดค้นยาต้านความแก่ขึ้นมาโดยเฉพาะจากสารตัวนี้นะคะแค่คนพบและจะต้องต่อยอดต่อค่ะสั่งมาสักห้าหกเม็ดบอกให้คุณเอกราชแล้วก็ผมด้วยไม่รู้ช้าไปเปล่านะนั่นาวทีนั้นจะทำหรือเปล่าค่ะ